วันนี้เราสองคนมีกับข้าวง่ายๆที่จัดว่าเด็ดสุดๆมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้เราทำเป็นแกงหมูมะเขือใส่ถั่วพูด้วยนะครับผมแกงแบบน้ำขลุกขลิกครับน้ำแกงแตกมันสีแดงสวยน่าทานพร้อมวิธีแกงอย่างไรให้มะเขือออกมาสีสวยไม่ดำไม่เละมะเขือกรุบกรอบอร่อยกำลังพอดีนะครับผมแกงแบบมืออาชีพเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับมาดูวัตถุดิบกันครับผมก็จะมีเนื้อหมูครับวันนี้เลือกเป็นเนื้อหมูแผ่นสไลด์บางๆครับมะเขือเปราะก็หั่นแช่น้ำเกลือเอาไว้นะครับแล้วก็นำไปล้างน้ำออกสักสองน้ำนำมาแช่น้ำเกลืออีกครั้งแบบนี้นะครับเวลานำไปแกงมะเขือจะได้ออกมาสีสวยไม่ดำนะครับ อันนี้ก็เป็นถั่วพูนะครับผมหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบมะกรูด นะครับผมพริกแกงเผ็ดนะครับประมาณหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ใส่พริกซอยลงไปด้วยนะครับผม เตรียมของเสร็จแล้วก็มาลงมือแกงกันเลยครับอันดับแรกก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยครับตามด้วยพริกแกงเผ็ด ใส่ลงไปผัดให้หอมนะครับพริกแกงเผ็ดก็ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับผม ผัดพริกแกงพอหอมแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปผัดด้วยกันเลยนะครับ เนื้อหมูที่เราใช้ก็เลือกเป็นเนื้อหมูที่แผ่นบางนะครับเวลาแกงออกมาเนื้อหมูจะได้นุ่มน่าทานนะครับผมน้ำหนักของเนื้อหมูก็ประมาณสี่ร้อยกรัมนะครับ ถ้าน้ำแห้งเกินไปก็ใส่น้ำเปล่าลงไปสักหน่อยก่อนนะครับแต่อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับผมเราจะเคี่ยว พริกแกงกับเนื้อหมูก่อนนะครับผมให้หอมนะครับเนื้อหมูจะได้นุ่มด้วยแล้วก็หอมด้วยนะครับ เครื่องปรุงก็ มีน้ำปลานะครับประมาณสักหนึ่งช้อนก็พอเพราะว่าพริกแกงเผ็ดเนี่ยมีส่วนผสมของเกลืออยู่แล้วนะครับก็มีความเค็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็ใส่น้ำเปล่าเพิ่มเติมลงไปได้เลยครับเอาแค่พอน้ำขลุกขลิกก็พอนะครับผม เดี๋ยวผมขอใส่ผงชูรสลงไปสักหนึ่งช้อนชานะครับผมเพื่อเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปอีกประมาณสัก หนึ่งช้อนชาเช่นกันนะครับ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นไปอีกครับ ปรุงรสชาติเข้มข้นแล้วก็ใส่มะเขือเปราะลงไปได้เลยครับมะเขือเปราะที่เราใช้ก็ประมาณสี่ร้อยกรัมนะครับอย่างที่บอกเอาไว้ข้างต้นนะครับมะเขือเปราะหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือเอาไว้นำไปล้าง ขยำให้น้ำดำออกประมาณสักสองน้ำครับแล้วก็แช่น้ำเกลือเอาไว้อีกครั้งหนึ่งพอเรานำมาแกงมะเขือก็จะสีสวยไม่ดำนะครับ เวลาแกงมะเขือทีไรมีคนสอบถามมาทุกครั้งนะครับว่าทำไมชอบคนบ่อยจังนะครับที่เราคนก็เหตุผลหนึ่งคือให้มะเขือสุกเสมอกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่คนมะเขือที่อยู่ด้านบน ที่ไม่ถูกน้ำแกงนะครับก็อาจจะ สีดำคล้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คนบ้างนะครับแต่ไม่ต้องคนเยอะเกินไปนะครับผม พอมะเขือเริ่มสุกเปลี่ยนสีแล้วก็ใส่ถั่วพูลงไปได้เลยครับวันนี้เราจะใส่ถั่วพูลงไปด้วยนะครับประมาณหนึ่งขีดหรือว่าหนึ่งร้อยกรัมครับใส่ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันนะครับให้แกงของเรากระทะนี้น่าทานขึ้นไปอีกนะครับผมจะได้เนื้อสัมผัสของมะเขือเปราะแล้วก็ถั่วพูนะครับ ใส่พริกซอยลงไปสักหน่อยครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดฉีกเลยครับ ก็รอให้มะเขือเปราะกับ ถั่วพูสุกสักหน่อยก็ปิดไฟได้เลยนะครับก็จะได้แกงหมูมะเขือถั่วพูที่สีสันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับผมมะเขือก็จะสุกกรุบกรอบกำลังพอดีนะครับ น่าทานสุดๆไปเลยนะครับผมหอมด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็มาเทใส่ถาดแบบร้อนๆกันเลยครับผม พอมาเทใส่ถาดก็ได้เต็มถาดอิ่มกันแบบจุกๆกันเลยครับวันนี้ครับทานกันได้ทั้งวันแถมยังเผื่อป้าข้างบ้านได้อีกนะครับผมก็ใครชอบสูตรนี้นะครับวิธีแกงอย่างไรให้ มะเขือออกมาสุกกรุบกรอบกำลังพอดีนะครับผมแล้วก็สีไม่ดำด้วยแล้วก็ไม่เละด้วยนะครับผมหมูก็จะนุ่มด้วยนะครับผมสีน้ำแกงเนี่ยเข้มข้นน่าทานมากๆเลยนะครับน้ำแกงก็จะขลุกขลิกกำลังพอดีนะครับก็ใครชอบลองไปทำทานกันที่บ้านได้นะครับวันนี้ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับโชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านสวัสดีครับ